สวัสดีครับ อี พี นี้นะครับเราจะมาเปิดพอร์ตของเซียนหุ้นนะครับ ดร.นิเวศน์ ว่าถือหุ้นอะไรบ้างของปี สองห้าหกสี่ นะครับ ปีล่าสุดนี้นะครับ ดร.นิเวศน์นะครับ เหมวชิรวรากรนะครับ นักลงทุนคุณค่าหรือนักลงทุนด้าน วี ไอ นะครับ ท่านกล่าวว่าการฝึกจิตให้เข้มแข็งแบบ วี ไอ นะครับ ต้องดูหุ้นให้น้อยดูที่ตัวธุรกิจให้มากนะครับ อยากให้นักลงทุนมองว่าตัวเองพร้อมที่จะถือหุ้นนั้นไปตลอดชีวิตนะครับ ถึงแม้ราคาหุ้นจะเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ก็อาจจะไม่ขายเพราะมองเงินปันผลที่ได้รับทุกๆปีเป็นหลักนะครับ เหมือนเราเป็นหุ้นส่วน ธุรกิจคนหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นคำกล่าวของ ดร.นิเวศน์นะครับ ในส่วนของปี สองห้าหกสี่ นี้นะครับ ที่ดร.นิเวศน์ได้ทำการถือหุ้นอยู่นะครับ จากข้อมูลตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ ณ วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ พบว่าดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากรนะครับ นักลงทุนคุณค่า หรือนักลงทุน วี ไอ นะครับ มีชื่ออยู่ในโครงสร้างผู้ถือหุ้น สิบ อันดับแรกนะครับ ที่มีชื่อเสียง เป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของบริษัทจดทะเบียนดังนี้นะครับ หนึ่ง นะครับ อี เอ เอส ที ดับเบิลยู นะครับ บริษัทจัดการและพัฒนาทรัพยากรน้ำภาคตะวันออกนะครับ ถือหุ้นเป็นอันดับที่ เก้า จำนวน สิบ ล้านหุ้นนะครับ คิดเป็น ศูนย์จุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ ของจำนวนหุ้นทั้งหมดนะครับ มูลค่าการลงทุนรวม เก้าสิบเก้าจุดห้า ล้านบาทนะครับ สอง คิว เอช นะครับ บริษัท Quality เงานะครับ ถือหุ้นเป็นอันดับที่ สาม นะครับ จำนวน สองร้อยห้าสิบ ล้านหุ้น คิดเป็น สองจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนหุ้นทั้งหมดนะครับ มูลค่าการลงทุน หกร้อยสิบห้า ล้านบาทนะครับ และ สาม นะครับ ที ซี เอ พี นะครับ บริษัททุนธนชาตินะครับ ถือหุ้นเป็นอันดับที่ แปด จำนวน สิบสี่ ล้านหุ้น คิดเป็น หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนหุ้นทั้งหมดนะครับ มูลค่าการลงทุนรวม ห้าร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทนะครับ ก็นี้ก็จะเป็นในส่วนของดร.นิเวศน์นะครับ ที่ถือหุ้น ในปี สองห้าหกสี่ นะครับ มี อี เอ เอส ที ดับเบิลยู นะครับ จำนวนหุ้น สิบ ล้านหุ้นนะครับ มูลค่ารวม เก้าสิบเก้าจุดห้า ล้านบาทนะครับ คิว เอช นะครับ จำนวน สองร้อยห้าสิบ ล้านหุ้น มูลค่า หกร้อยสิบห้า ล้านบาทนะครับ และ ที ซี เอ พี นะครับ จำนวนหุ้น สิบสี่ ล้านหุ้นนะครับ มูลค่ารวม ห้าร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทนะครับ แล้วก็ในส่วนของ อี เอ เอส ที ดับเบิลยู นะครับ หรือบริษัทจัดการและพัฒนาทรัพยากรน้ำภาคตะวันออกจำกัดมหาชนนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ เก้าจุดเก้าห้า บาทนะครับ ก็บวกมาจากเมื่อวาน ศูนย์จุดศูนย์ห้า บาทนะครับ ในส่วนของอาจารย์ ดรนิเวศน์เนี่ยนะครับ ก็ถือหุ้นเป็นอันดับที่ เก้า นะครับ ในส่วนของมูลค่าทางการเงินนะครับ ทรัพย์สินรวมในปี หกสอง นะครับ สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบจุดแปดแปด ล้านบาทนะครับ ปี สองห้าหกสาม นะครับ สองหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบสาม ล้านบาทนะครับ กำไรสุทธินะครับของปี หกสอง อยู่ที่ หนึ่งพันสี่สิบสี่จุดเจ็ดเก้า ล้านบาทนะครับ ของปี หกสาม อยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบสี่จุดหนึ่งห้า ล้านบาทนะครับ กำไรต่อหุ้นปี หกสอง ศูนย์จุดหกสาม บาทนะครับ ปี หกสาม ศูนย์จุดสี่หก บาทนะครับ ราคาของสิ้นปี สองห้าหกสาม นี้ เก้าจุดสามศูนย์ บาทนะครับ ราคาวันณวันที่ สิบ เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เก้าจุดเก้าห้า บาทนะครับ ค่า พี อี ของปี สองห้าหกสาม นี้อยู่ที่ สิบเก้าจุดศูนย์หก นะครับ ในส่วนของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดหกหก นะครับ อัตราส่วนเงินปันผลตอบแทนนะครับ ของปี สองห้าหกสาม อยู่ที่ ห้าจุดศูนย์ห้า นะครับ ของปี สองห้าหกสี่ อยู่ที่ สี่จุดศูนย์สอง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของงบการเงินนะครับ และก็ในส่วนของสิทธิประโยชน์ผู้ถือหุ้นนะครับ จะเห็นว่าบริษัท อี เอ เอส ที ดับเบิลยู นะครับ ก็จะจ่ายเงินปันผลนะครับ ปีละ สอง ครั้งนะครับ ในปี สองหนึ่ง นะครับ เดือน ห้า วันที่ ห้า นะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดสองสี่ บาทนะครับ และอีกครั้งหนึ่งก็น่าจะเป็นประมาณเดือน เก้า นะครับ ของปีที่แล้วนี่อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหก บาทนะครับ ก็รอผลงบการเงินออกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกราฟนะครับ แนวโน้มของกราฟก็จะเป็นในแนวขาขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลให้ทุกท่านได้นำไปประกอบนะครับ ตัวต่อไปนะครับ คิว เอช นะครับ คิว เอช นะครับ ราคาล่าสุด สองจุดสองแปด บาทนะครับ ก็ลบมาจากเมื่อวาน ศูนย์จุดศูนย์สอง บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลณวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ในส่วนของผลประกอบการนะครับ คิว เอช บริษัท Quality House นะครับ ของ ปี หกสอง นะครับอยู่ที่ ห้าหมื่น กว่าล้านบาทนะครับ ในส่วนของ ปี หกสาม อยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน กว่าล้านบาทนะครับ ในส่วนของกำไรสุทธินะครับ ปี หกสอง อยู่ที่ สองพันแปดร้อยห้าสิบสาม กว่าล้านบาทนะครับ และก็ในส่วนของ ปี หกสาม อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม กว่าล้านบาทนะครับ กำไรต่อหุ้นนะครับของปี หกสอง อยู่ที่ ศูนย์จุดสองเจ็ด นะครับ ปี หกสาม อยู่ที่ ศูนย์จุดสองศูนย์ บาทนะครับ ราคาล่าสุดนะครับของปี หกสาม เดือน สิบสอง นะครับอยู่ที่ สองจุดสามสอง ของปี หกสี่ นะครับของเดือนห้า อยู่ที่ สองจุดสองแปด บาทนะครับ ค่า พี อี ของปี หกสาม อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสองศูนย์ ค่า พี อี ของปี หกสี่ อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ นะครับ อัตราส่วนเงินปันผลตอบแทนนะครับของปี หกสาม อยู่ที่ แปดจุดหกสอง นะครับ ในส่วนของปี หกสี่ เดือน ห้า นะครับอยู่ที่ ห้าจุดสองหก นะครับ ในส่วนของสิทธิประโยชน์ผู้ถือหุ้นนะครับ ในส่วนของบริษัท คิว เอช นะครับ Quality House เนี่ยนะครับ ก็จะปันผลปีละ สอง ครั้งเช่นกันนะครับ ของปี สองหนึ่ง นี้ในเดือน สี่ นะครับ วันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ก็ปันผลไปแล้ว ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับ ก็คาดว่าจะปันผลในเดือน แปด อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดือน แปด ของปีที่แล้วอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นปันผลอย่างต่อเนื่องนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของกราฟของบริษัท คิว เอช นะครับ ก็จะเป็นภาพโดยรวมนะครับ แนวโน้มก็คงแนวโน้มก็จะเป็นประมาณขาขึ้นนะครับ ก็จะเป็นข้อมูลนะครับเพื่อให้ทุกท่านได้ประกอบนะครับในการพิจารณารับถือหุ้นนะครับตามเซียนหุ้นนะครับ ตัวที่สามนะครับที่ดร.นิเวศน์ถือนะครับก็จะเป็น ที แคป นะครับหรือ ที ซี เอ พี บริษัททุนธนชาติจำกัดมหาชนนะครับ ราคาณตอนนี้วันที่ สิบเอ็ด นะครับเดือน ห้า สองศูนย์สองหนึ่ง นะครับอยู่ที่ สามสิบสี่จุดสองห้า บาทนะครับ ก็ราคาเสมอกับเมื่อวานนะครับ ในส่วนของผลประกอบการนะครับทรัพย์สินรวมของ ปี หกสอง นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น กว่าล้านบาทนะครับ ของ ปี หกสาม อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าล้านบาทนะครับ ในส่วนของกำไรสุทธินะครับของ ปี หกสอง อยู่ที่ หนึ่งหมื่น กว่าล้านบาทนะครับ ในส่วนของกำไรสุทธิของ ปี หกสาม อยู่ที่ หกพัน กว่าล้านบาทนะครับ กำไรต่อหุ้นของ ปี หกสอง อยู่ที่ เก้าจุดสี่สาม บาทนะครับ กำไรสุทธิของ ปี หกสาม อยู่ที่ หกจุดสองหก บาทนะครับ ค่า พี อี ของปี หกสาม นะครับอยู่ที่ สามจุดสี่แปด นะครับ ค่า พี อี สองห้าหกสี่ อยู่ที่ ห้าจุดสามเก้า นะครับ ค่า พี อี นี่น้อยนะครับ ในส่วนของอัตราเงินปันผลตอบแทนนะครับอยู่ที่สอง อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดหกแปด นะครับ อันนี้ของปี หกสาม ส่วนปี หกสี่ อยู่ที่ แปดจุดเจ็ดหก นะครับ สิทธิประโยชน์ของผู้ถือหุ้นนะครับ บริษัท ทีแคป นะครับ ก็จะปันผลปีละ สอง ครั้งเช่นกันนะครับ ปันผลครั้งแรกของปี สองหนึ่ง นะครับ เดือน สี่ นะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดแปดศูนย์ บาทนะครับ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คงก็คงจะเป็นเดือน แปด นะครับ ของปีที่แล้วอยู่ที่ หนึ่งจุดสองศูนย์ บาทนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับ ในส่วนของกราฟนะครับ ภาพโดยรวมก็จะเป็นขาขึ้นนะครับ แนวโน้มขึ้นนะครับ ก็คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับฟังนะครับ ของเซียนหุ้นดร.นิเวศน์นะครับ ว่าถือหุ้นอะไรบ้างนะครับ ก็จะคงเป็นคงเป็นข้อมูลในการพิจารณารับหุ้นนะครับ ในส่วนของนักลงทุนมือใหม่อย่างพวกเรากันนะครับ ถ้าหากว่าในส่วนของคลิปนี้นะครับ ได้เป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ